สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ มากับคัตเตอร์สีดำอ่ะ นี่ มาดูกันดีกว่านะครับ มีกล่องอะไรมา แวบแวบแวบ เห็นแวบแวบทายถูกหรือเปล่า เออ รองเท้ายี่ห้อนี้กล่องจะไม่ค่อย พอดีกับกล่องพัสดุสักเท่าไหร่นะฮะทรงกล่องเขาจะประหลาดประหลาดหน่อยหนึ่ง แบนแบนบานบานใหญ่ๆอ่ะมาดูกันที่ทายถูกไหม ปึ๊บหนึ่งสอง สีฟ้ามันก็จะเป็นอะไรไม่ได้นะฮะ Time to fly นะครับ Human Fly Hoka ในที่สุดนะ ดูกันดีกว่า ค่าเสียหาย ต้องรีบนิดหนึ่งเพราะว่า รองเท้า ไซส์ผมเนี่ยเป็นไซส์ ที่ไม่ใช่เรียกว่าไซส์มหาชนมากมายแต่ว่าเป็นไซส์ที่ บริษัทเขาไม่ค่อยชอบเอาเข้ามากันนะ Hoka Cielo X นะออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าอ่ะ ชั่งน้ำหนักกันก่อน ลุ้นมากนะครับ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะตีซะสองร้อยเจ็ดสิบห้าที่ไซส์สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ อ่ะดูรองเท้ากันใกล้ๆ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือบๆเรืองแสงหรือที่บางคนแซวว่าเป็น เกล็ดปลาทูอันนี้จะเป็นสีออกแนวใหม่นะเป็นด้านๆน่าจะทนทานกว่ารุ่นเดิมรุ่นเดิมอาจจะมีลอกบ้าง งอกันก่อนเลย อ่าแข็งนะครับ รองเท้าเฟกกำลังพอดีนะฮะตรงนี้น่าจะช่วยให้รองเท้าเฟกได้ง่ายขึ้น ถือแล้ว ไม่ได้หนักนะก็ถ้าน้ำหนักขนาดนี้ถ้าใครคิดไม่ออกก็คือน้ำหนักของ Boston สิบสอง และ น้ำหนักของ Nova Blast สี่ นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า Cielo X นี้ โอ้เชือกค่อนข้างแข็งจริงนะ อย่างที่เขาว่ากัน อ่ะดูโครงต่อ โครงส้น โอ้โครงขึ้นมาถึงนี่เลยนะ โครงเขาแบบเป็นโครงแข็งมาแถวๆนี้ แต่แบบไม่ได้แข็งสุดๆนะ ก็แต่เป็นโครง แล้วก็ส้นด้านล่างแข็งนะ ด้านบน นุ่มนิดนึง heel lock เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบทันสมัยแบบใหม่นะ ไม่ใช่แบบ traditional หรือแบบหุ้มนวมรอบนะครับ ก็เป็นก้อนฟองน้ำซ้ายขวา อยู่ ใต้ตะตุ่มนะ ลิ้น ลิ้นบาง นะ แล้วก็เป็นยางยืด อันนี้ให้ความรู้สึก feel เดียวกับ ASICS Nimbus นะ ยืดยืดได้เยอะๆ นุ่มๆ เป็นผ้านุ่มๆ ยืดได้เยอะ แล้วก็เป็น gusset ด้วย นะครับ คือ ไถลงพื้น ไปหมดเลยนะ insole ถอดได้นะ แล้วก็ปั๊ม Cielo X มาเลยเป็น เป็น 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 ความรู้สึกเหมือนเป็น Pebax อันนี้ไม่แน่ใจ ผิดพลาดขออภัยอย่างน้อยคือเป็นน่าจะเป็น ที พี อี นะ หรืออาจจะเป็น Pebax ไม่ใช่ รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยเหมือน อี วี เอ เท่าไหร่ รองเท้ามีรู runner loop นะครับ มีปีกคาร์บอนออกมานะด้านด้านในเท้าอันนี้น่าจะช่วยคนเท้าล้มได้พอสมควรหรือเปล่านะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ลองใส่ แล้วก็ด้านนอกมีทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยก็สำหรับ คนที่ลงเท้าด้านหน้าหน้าแล้วลงแบบนี้นะฮะ ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นคง ก็คือ จะไม่ปลิ้นออกเยอะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะช่วยดันไว้ ดูความนิ่ม นิ่มอยู่นะก็คล้ายๆ Rocket นั่นแหละ แต่รู้สึกท่อนบนนิ่มมากนะ อันนี้คือท่อนบน รองเท้าแบ่งเส้นประมาณนี้นะ นี่แผ่น นี่คือแนวแผ่นนะ เห็นชัดเลย เพราะว่ามีปีกให้ดูด้วย เอ่อ โฟม ด้านบนนุ่มนะครับ ด้านล่างแน่น แน่นกว่าชัดเจนนะ รู้สึกมีความแน่นมากกว่า ด้านบนนุ่มกว่า นิดๆนะ อ่ะ บีบ อุ้ย พังไปแล้วมั้ง อะไรประมาณนี้นะฮะ รองเท้าตรงกลางแข็งนะน่าจะช่วยส่งแรงได้ดีเลยทีเดียว น้ำหนักถือว่าถือแล้วไม่เป็นปัญหา ยาง เอ่อนี่รองเท้า racing หรือรองเท้า daily trainer ไม่แน่ใจนะฮะหนามากนะสอง ดูด้วยตาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองมิลนะน่าจะเกินสองมิลซะด้วย อ่าเห็นแผ่นคาร์บอนชัดเจน อ่าโบหมดอันนี้น่าจะเอาไว้เก็บ ซ่อนตังเวลาเราไปวิ่งได้นะฮะหรือซ่อนตังเมียก็น่าจะได้ ตรงนี้ ยางมีความ เหนียวนะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้แข็งกระด้างมากนักแต่ก็ไม่ใช่ยางที่นุ่มจัดนะอาจจะ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องรันอินนิดนึงอ่ะรองเท้าคืออย่าไปจับผิดกับมันมากลองให้แน่ใจก่อนนะครับไม่ใช่ว่าลองกันห้ากิโลแล้วก็ ตัดสินกันไปเลยมันน่าจะตัดสินไม่ได้นะอันนี้ก็จริงๆแล้วก็มีความฝืดนะเดี๋ยวลองถูดูกับพื้นกระจกเลยก็ได้ ฝืดนะ ถือว่าเกาะดีเลยทีเดียวนี่อันนี้พื้นกระจกนะอย่าลืม การลงด้านหน้าจะฝืดกว่านะครับการวักเท้ามาด้านหลังจะไม่ฝืดนะ ก็จะ ทำให้วักเท้าง่ายขึ้นนะครับไม่มีแรงเสียดทานในตอนวักเท้าไปด้านหลัง เชือกมันยืดได้ไหมเชือกน่าจะ เป็นเพราะแบบนี้นะฮะที่ที่หลายท่านบ่นกันคือ มันมัดแล้วจะหลุดง่ายเพราะว่าเชือกความยืดหยุ่นค่อนข้างน้อยนะครับ เหมือนโบจริงๆนะขอบมันแข็งด้วยพอขอบแข็งเนี่ยมันจะทำให้ หลายท่านดึงลำบากนะการดึงจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปไว้นะ ก็ถ้าท่านดึงแค่นี้หลุดแน่นอนนะแต่ว่าถ้าดึงแบบนี้ ผมคิดว่าไม่น่าหลุดนะ มันแข็งแบบนี้แล้วมันก็จะฝืดเนี่ยถ้าดึงแล้วจับดีๆนะ ดึงแบบนี้ ไม่น่าจะหลุดนะฮะ ก็ถือว่าหลุด ไม่ไม่ง่ายนะ อืมโอเคเดี๋ยว ไปลองกันพรุ่งนี้นะฮะเย็นนี้คงไม่ไหวสภาพยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะกับ Hoka Cielo X สภาพรองเท้าเนี่ย คือดูในคลิปแล้ว กับดูตัวจริงแล้วผมว่าตัวจริงสวยกว่านะสีสันก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแต่ออกแนวกลมๆป้อมๆหน่อยแล้วก็เป็น Hoka ที่ กว้าง นะครับ กลางเท้าไม่แคบนะ แล้วก็ ไม่คอดสักเท่าไหร่นะ คน มีเนื้อเท้าก็น่าจะพอใส่กันได้นะ ไอ้เจ้า insole เนี่ยก็บังบริเวณนี้แล้ว โฟมตรงนี้ก็ค่อนข้างนุ่มนะ ไม่ได้แข็ง เพราะฉะนั้นอาการดันอุ้งไม่น่าจะสร้างปัญหาให้ใคร ด้านหน้าดูกว้างนะ upper นุ่มหนายืดได้พอสมควรเลย จริงๆแล้วถ้าพูดกันตรงๆ เป็นรองเท้าซิ่งขนาดนี้ ผมว่าถ้าลดน้ำหนัก upper อีกหน่อยเป็นบางอีกหน่อยน่าจะแจ่มมากๆ แต่คนที่ใส่กันบอกว่ามันสบายมากๆนะ มีเพื่อนที่สนามวิ่งของผม ลองกันไปแล้วสองคนเขาบอกว่า upper ใส่สบายนะ ไม่ได้ร้อนอะไร ก็ มี รู อ่ะ ลองมาดูกันดีกว่าว่ามันมองทะลุไหม นี่มันก็ ถือว่าเป็นรองเท้าที่โปร่งแสงพอสมควรนะ ไม่ได้แบบทึบ ไม่ได้เป็น upper แบบทึบจ๋าไปเลย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วมาเล่ากัน ต้องมีคนสงสัยนะ ว่าเมื่อกี้ถือมาสองกล่องมันเป็นกล่องอะไรกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้ โฮก้าเหมือนกัน เข้าใจดีเหรอ Zero X เหมือนกันนะฮะ จริงๆไม่ใช่อะไร คู่นี้คือเบอร์ สิบ นะ สิบ ยู เอส อันนี้เป็นของเพื่อนฝากสั่งมานะครับ ก็สวยงามนะ สำหรับ รุ่นนี้ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่าว่า สิบ ยู เอส มันหนักสักเท่าไหร่ นะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะ เบากว่าของผมประมาณ สิบ กรัมนะ ในการขึ้นไซส์ โอเคครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มนุษย์ตะขาบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางทั้ง Facebook เอ่อ YouTube หรือว่าจะเป็น Threads X อะไรต่างๆนะ TikTok เยอะแยะมากมายนะครับ ขอบคุณครับ